ถ้าถ้าได้ทำท่านแจกใจงานสุลมทุกฝ่ายต่างคนเสียสละแล้วประสงค์ทั้งทอมบุญผู้คนมุ่งสู่บุญบันบอนสุคติวิมานแม่นแดนสวรรค์สวสบายหายอ่อนหายอ่อนเมื่อได้คนมาถอนหงกันอนันต์เนตรบาวาเล็กเล็กตัวละไว้เท่าจะจะลา ฟังดอกแม่วังว่ามาราสารพอจำนวนสินสัสละท่านไปแล้วตอนกลางวันก็ได้ฟังองค์แก้วองค์แก้วนะพระองค์เทศโปรดคือพระเทศเกิดที่แสดงเรื่องบาปบุญมวลชาวพุทธเป็นทุกข์ระฟังภาคปฏิบัติมีดอกแม่มีปัญหาโลกธรรมเปรียบไปเฉลยอย่างเนี่ยเราทั้งพ่อให้ละจิตใจเอาสว่างยกเด้อแม่ยกกสินเอาท่านภาวนาขึ้นอ่างพ่อรู้คู่กันเวลานี้ถ้าแม่นบรรณาที่หมอลำก่อนผู้ดอกแม่ผู้ที่มาบริการละยังขึ้นยืนโต ยืนโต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 กันละไปลำกันงั้นสิพอสถาวาจางสองข้างคก หนึ่งดอกพญายหนึ่งดอกพญายหนึ่งคือเพิ่นลำโพนังปีปากเกณฑ์จัดคุณสมบัติเด้อแม่นทางลำบาที่กะวีนี่ละสิงสันละพุทธปะกายพุ่งพังจิตนั้นนอสิราจันนักสู่ผู้เรียนรู้สุขแนงแต่ลำมาบ่ดอกแม่บ่ว่าฝนลื่นแรงที่ตลอดรายการดีดอกแม่ที่จุงนะบ่เคยเสียละประกันเต็มร้อยสองเด้อให้แม่สองคือตัวของข่อยหมอลำกะวีไม่ปุยที่มาต่อสู่ให้เรา สวัสดีลำเมื่อนี้แม่ฮะไอ้แม่ลำเมื่อนี้พอสถาเบิ่นชีโดยเฉพาะตัวฉันตัวปันกับหันแทนแมนตัวละมาโตนี่ละโตมันเทฟังเก่าเจ้าทานพวกคุณพ่อเจ้างานศรัทธาทานละพี่น้องมาจองลำเน่ลำเมื่อนี้สิมีจวดและแค่เกี่ยวย่อยเพลงสาบก่อนละตลกเฮฮาสินตาคนเฒ่าคนเฒ่าคือบ่ลำมอมเบามอนเดาในกระเมียนซอยลือหาปรับมาผสมเขาสตกันทำเลอโลกบานันพสิกันปฏิพานปัญหาทำเด้อบิดสันดานกันพ่อหมอแท้เช่นโบราณภาษิตหรือพุทธภาษิตแล้วรวมคติเป็นพิธีภาก็รับพระเจริญถึงแก่นไปด้านนานด้านนาละผู้รู้ลึกแต่สมัยนี้ไฟหมอต่างคนต่างเด้อเป็นซอกพรซอกพอระมุนเหตุหลักฐานไล่อาจารย์เด้อเป็นแล้วก็ทำแจกแจงแฝงอ่างลำเนื้อแม่ลำเนื้อพอเราจะสมเงินจ้างเงินจ้างสัตว์ท่ายาพอโปเลียนโดนแห่งพ่อความรู้พิสดารเมื่อนี้เสียดแม่นต่างบ้านเสียดพันว่าทาก่อนพูนได้สิมีเม็ดลื่นกะละฟังไว้ฟังแล้วลงเด้อแม่คะแนนให้คะแนนให้จะลำอย่างแห่งหูเรียนหรือปลาดผู้รู้ค่อยสี่นับคะแนน โอ้ยมันผัวผู้ใดมาฟ้อนกังจังเงืองจัง